โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต1 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 1,741 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 101 คน นางวรวรรณแสงสิริโรจน์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ นางวรวรรณแสงสิริโรจน์ โรงเรียนได้บริหารจัดการเชิงระบบ พัฒนางานตามวงจรคุณภาพ มีภารกิจด้านการดูแลช่วยเหลือคุ้มครองนักเรียนร่วมกันชัดเจน มีการทำงานเป็นทีม ทีมนำ ทีมประสาน ทีมทำ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งมั่นเสียสละเพื่อประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างแท้จริง ให้บริการทุกคนอย่างเสมอภาค ให้ความช่วยเหลือดูแลนักเรียนทุกคนด้วยความเต็มใจ เอาใจใส่รอบด้าน ด้วยความรักและเมตตาที่มีต่อศิษย์ มีความเป็นกัลยาณมิตร มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทาย และมีความเป็นกันเองต่อผู้บริการ เกิดวัฒนธรรมที่ดีงามในองค์กร โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร ได้ดำเนินการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามวงจรพัฒนาคุณภาพ ด้วยนวัตกรรม ESTNQ Model ขั้นวางแผน P Plan วิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการในการพัฒนา นำนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการต่างๆที่เกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้นดำเนินงาน D Do การดำเนินงานพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยนวัตกรรม ESTNQ Model โรงเรียนน่าอยู่ Environment โรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คุณหนูปลอดภัย Safety ดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียนทุกคน ผ่านกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย การดูแลด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียน ใส่ใจรอบด้าน Take Care ดำเนินการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด และด้านการคุ้มครอง กิจกรรมพาน้องกลับห้องเรียน กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมแนะแนว เสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ เสริมสร้างวินัยนักเรียนด้วยกระบวนการลูกเสือ ประสานเครือข่าย Network สร้างเครือข่ายประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนจากสหวิชาชีพ มณฑลทหารบกที่ 38 เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองน่าน อัยการ นิติกร นักจิตวิทยา และนักสังคมสงเคราะห์ เพื่อร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เสริมสร้างทักษะชีวิต และการส่งต่อนักเรียนให้กับผู้เชี่ยวชาญภายนอกโรงเรียน ภายใต้คุณภาพ Quality โรงเรียนมีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล ครูมืออาชีพ ผู้เรียนดี เก่ง มีความสุข มีคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ขั้นดำเนินงาน C Check คณะทำงานร่วมกันส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ กำกับติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลการดำเนินการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามวงจรพัฒนาคุณภาพ PDCA ด้วยนวัตกรรม ESTNQ ขั้นสรุปและปรับปรุงพัฒนา AAC สะท้อนผลการดำเนินงาน สรุปผลการพัฒนาร่วมกัน และวางแผนพัฒนาต่อเนื่อง เพื่อให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนคุณภาพ ครูมืออาชีพ ผู้เรียนดี เก่ง มีความสุข มีคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนประชาสัมพันธ์การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทางเว็บไซต์โรงเรียน www.siserm.ac.th Facebook Line มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานผ่านจอ LED ใช้ Google Form ในการดำเนินงาน เช่น การเยี่ยมบ้านออนไลน์ การรายงานนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ 1. โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศเพื่อการพัฒนา 2. โรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 3. นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้อง คุ้มครอง มีทักษะชีวิต รู้เท่าทันภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม สามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ 4. นักเรียนทุกคนมีสมรรถนะสำคัญ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร 5. นักเรียนมีผลงานด้านวิชาการ 6. โรงเรียนมีวัฒนธรรมใหม่ในองค์กร มีการเรียนรู้ร่วมกันด้วยกระบวนการ PLC 7. ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice กิจกรรมพาน้องกลับห้องเรียน และกิจกรรมส่งน้องถึงฝั่ง โรงเรียนได้รับการยอมรับในวงวิชาการหรือวิชาชีพ 1. รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ระดับชาติครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 2. รางวัล IQA Award จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ 3. รางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม โครงการเด็กดีศรีเสริม รอยรักฮักเมืองน่าน สืบสานวิถีพอเพียง รางวัลเหรียญทองแดงระดับประเทศ จากสำนักงานครุสภา ประจำปีพุทธศักราช 2563 4. รางวัลโรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 5. รางวัลรองชนะเลิศ สถานศึกษาดีเด่น ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่